ทุ่ม 40นะครับ
ขึ้นครับ
เดี๋ยวลิเกแสดง3 ทุ่มอีกประมาณ10 กว่านาทีขอเชิญครับผู้นำชุมชน
โนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะฮะ ท่านแรกด้วยเกียรติเลยคือสสนรินทร์กองผา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
ตบมือหน่อยครับ กำนันทรงรัตน์ เผ่าเพลงประธานจัดงาน ขอเชิญนั่งตรงกลางเวทีเลยเนาะแล้วก็สจบอยนครสิริมงคลบุญเกต
มายาปันเต สังฆทานิ สัพพะริวารานิ
ผู้ใหญ่รุ่งโรจน์สาคร
ภิกขุสังฆัสสะ
อบตนายกดาวรุ่งขอเชิญครับ
โอโนชยามะ
นายกดาวรุ่งนพรัตน์อบตทั้ง 3 หมู่บ้านผู้ใหญ่3หมู่บ้านขอเชิญเลยครับผู้นำชุมชน
สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ
กรรมการจัดงานนะครับ
อิมานิ่
ที ว่างภารกิจขอเชิญนะครับขอเชิญเลยเนาะฝ่ายสอยดาวฝ่ายต่างๆมากันเยอะๆ
สังฆทานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ
นะวันนี้เหนื่อยกันมา เป็นเดือนนะครับเหนื่อยมาเป็นเดือนนะผู้ช่วยสนายแจ่มสายประธานอสม
หา
อบตธนพรและผู้ใหญ่ อบต กองแก้วอานันต์คุณนกแก้วอบตทองใบยานโอสถนะและผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับขอเชิญเจ้าภาพในวันนี้
ทีนี้เชิญผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้
นะครับจะได้ ชมการแสดงเอาข่าวดีเนาะตอนนี้สอยดาวหมดแล้วหมดแต่2
คอยจะ
ทุ่มตบมือให้สอยดาวเลยครับ รางวัลเกลี้ยงไม่มีขาดทุนใครขาดทุน มีไหมครับไม่มีเนาะครับส่วนรถที่มานะประชาพันธ์รถมาเข้าทางประตูหน้าแล้วก็วนขวาตลอดไปจอดหลังศาลาใหญ่ห้องน้ำอยู่ที่หลังศาลาใหญ่ทั้งสองศาลานะครับ20 ห้องห้องน้ำนะครับก็ขอขอบคุณอพล ประธานพลประหยันจินดาเนตรขอเชิญด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มาร่วมงานกันยิ่งใหญ่และหลายคนเหน็ดเหนื่อยมาไม่ได้ขึ้นมานะครับสอยดาวหมดแล้วเนาะท่านที่จะปิดทองไหว้พระรูปหล่อหลวงปู่ตรงนี้นะวิหารนะครับวิหารรูปหล่อรูปแรกเลยอยู่ตรงนี้ปัจจัยใส่ในตู้แล้วแต่ศรัทธาไหว้พระตรงโน้นถวายสังฆทานตรงโน้นนะครับสองที่ตอนนี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับขอเรียนเชิญประธานจัดงาน ประจำปีและทำบุญให้กับหลวงปู่อดีตเจ้าวาดและพระ สงฆ์
เดี๋ยว
ผู้ที่เป็นเจ้าวาดและ ทายกเทกาที่ดูแลบ้านคลองเกตวัดพระเพียงของเรา
ผู้ใหญ่
นะครับนำทรงรัตน์เป่าเพลง
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
กล่าววัตถุประสงค์การจัดงานนะครับหลังจากนั้นจะเรียนเชิญสสนรินทร์ผากล่าวเปิดงานเรียนเชิญกำนันทรงรัตน์เป่าเพลงครับ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขอให้ ผู้ใหญ่ทั้งสองจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ปีและจังหวัด
เรียนท่านสสนรินทร์คลังผานะครับ ท่านนายกดาวรุ่งนพรัตน์ท่านสจบอย แล้วก็พี่น้องผู้นำชุมชนของเรานะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ที่เราจัดงานกันขึ้นมาก็คือวันครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่ ปีนี้ปีที่ 17 นะครับ ถ้า 27 นะครับ ถ้านับรวมก็จะเป็น
ขึ้นครับ ตั้งนะโมเลยครับ
120ปีหลวงปู่เรานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านสสของเรานะครับจะมาเป็นผู้เปิดงานนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก่อนที่จะ ให้ท่านสสเป็นคนเปิดงานก็ขอกล่าวกับพี่น้องเรานิดนึงนะครับว่า
อิมานิ มะยังภันเต
เรานะครับ
สังฆทานิ
เราจัดกันอย่างเงี้ยแทบทุกปีนอกจากโควิดที่ม
สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ีปัญหาโรคโควิดอยู่3 ปีเรางด
โอโนชยามะ
วันนี้ก็ต้อนรับ
สาธุโนภันเต
พี่น้องต่างตำบลต่างหมู่บ้านซึ่งมานะครับซึ่งมองว่าแน่นมากเยอะมากวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานิ
ขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคนกับงานวัดคลองเกตในวันนี้นะครับ
สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ
แล้วก็
อัมหากัง
พยายามนะครับ
ทีฆรตัง
ผมกลัวการมีกระทบกระทั่งก็ให้อภัยกัน
หิตายา สุขายะ
นะครับ ก็ อย่าไปถือไปสากัน
ถวายแก่พระเลยครับ
เรามาสนุกรื่นเริงนะครับ
ถวายแด่พระพุทธเจ้าครับถวายวัด
วันนี้คลองเกตจัดงานฟรีนะครับ
ถวายเลย
งานฟรี แล้วถ้าเรียบร้อยหรือว่า ราบรื่นปีหน้าจัดให้ใหญ่กว่านี้นะครับ ต่อไปบัดนี้ก็
คอย
จะเชิญเรียนเชิญท่านประธานในพิธีก็คือท่านนรินทร์คลังผาเป็นผู้กล่าวเปิดงานเรียนเชิญครับ
สวดรับพรครับ
ครับ ก็สวัสดีนะครับท่าน กำนันทรงรักเผ่าเพ็งนะครับท่านนายก ดาวรุ่งนพรัตน์นะครับท่านผู้ใหญ่ทุกท่าน
ที่ต้องโตไปเห็นบ่
ท่านสมาชิก
เอารอเจ้า
อบตทุกท่านนะครับ
เอาผู้เป็นเจ้าเอาผู้เป็น
ผู้นำชุมชนนะครับทั้งผู้ช่วยและก็บรรดา
รอเจ้า
เราอปพลนะครับและ คณะกรรมการวัดทุกท่านพร้อมแขกผู้มีเกียรติที่มาในตำบลคลองเกตนี้ก็ดีตำบลข้างเคียงและมาจากที่อื่นก็ดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงรับรู้ว่าณที่แห่งนี้คือวัดคลองเกตซึ่งเป็นชื่อที่ดังมาตอนรุ่นที่หลวงปู่บุญตายังมีชีวิตอยู่และท่านได้มรณภาพคือวันนี้คือวันครบรอบนะครับวันที่6กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันครบรอบมรณภาพของหลวงปู่บุญตาท่านเป็นพระที่มีบุญญาธิการนะครับถือว่าสร้างวัดคลองเกตมีความเจริญเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศท่านเป็นพระผู้มี
พนมมือ
นะครับ พุทธคุณนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกศิษย์ลูกหานะครับที่อยู่ในตำบลคลองเกตมีมูลนิธิหลวงปู่บุญตา
ไพ่ครั้งหนึ่งนะครับ
วิสุทธิสีโล
ไพ่ครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งท่านได้
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ทำสิ่ง คุณูปการประโยชน์หลายๆอย่างให้กับ
พุทธังภควันตังอภิวาเทม
คนโคกิสำโรงและตำบลคลองเกตไม่ว่าจะเป็นตึกหลวงปู่บุญตานะครับที่ตั้งอยู่โรงพยาบาลโคกสำโรง
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
นะครับ วัดนี้นะครับเจริญก็ได้สร้างขึ้นมานะครับโดย
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
การ
สังฆังนามามิ
ทำก่อสร้างของหลวงปู่บุญตานะครับ
ครับ
ที่อย่างนี้ก็เป็นที่รู้จักว่าเป็น
ก็ขอให้ ทุกคนทุกท่าน
โดยสรีระสังขารของหลวงปู่ก็จะประดิษฐานอยู่ณแห่งนี้นะครับ
ความสุขเจริญที่มาก
ก็ถือว่าเราก็ได้มากราบมาไหว้กัน ถึงบุญความชื่นชมบุญบารมีที่ท่านสั่งสมไว้กับลูกกับหลานตำบลคลองเกตและชาวโคกสำโรงครับก็ถือว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ วัน มรณภาพของท่านนะครับ เราถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่บุญตาก็มากราบมาไหว้แล้วก็มา ชมมหรสพซึ่งวันนี้มีลิเกลาวทางท่านประธาน คือท่านกำนันทรงรัตน์เผ่าเพ็งเนี่ยก็ได้จัดตามที่ท่านผู้เอ่ยไว้ครับพูดว่า งานวันนี้นะครับ เพิ่งจัดมีให้ใหญ่โต แต่ถ้าเกิดว่าท่านทั้งหลายดูอย่างมีความสุขสนุกสนาน แล้วไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้น ก็จะจัดให้มียิ่งใหญ่ขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับขอ
นั่งเลยครับ
งานวันนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับพร้อมกับทุกคนได้รับความสุขความเพลิดเพลินกับการละเล่นของลิเกลาวในวันนี้ครับ
เชิญนั่งเลยครับ ตั้งนะโมนะครับพนมมือขึ้นตั้งนะโม
ช่วงที่ผ่านมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จากมกราถึงณวันนี้ก็เป็นผ่านปีใหม่ปี 2568 นะครับผมก็ขอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ บุญบารมีของหลวงปู่บุญตาวิสุทธิสีโลณที่แห่งนี้จงดลบันดาลประทานพร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
ให้กับแขกทุกท่าน
มายังภันเต
ชาวบ้านของเกตทุกท่านและคนที่มาในงานนี้ทุกท่าน
สังฆทานิ
พร้อมกับคณะกรรมการทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ
สัพปริวารานิ
นะครับเจริญในหน้าที่การงานนะครับทำกิจการใดก็ขอประสบผลสำเร็จ
ภิกขุสังฆตั ง โอโนชยามะ
ร่างกายแข็งแรงนะครับครอบครัวมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับขอบคุณครับ
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
ครับขอบคุณสส
อิมานิ
กำนันและผู้นำชุมชนนะครับ
สังฆทานิ
ก็สนุกกันต่อนะครับ
สัพปริวารานิ
ลุงสยามวาทศิลป์แสดงแจ้งเนาะ
ปฏิหาตุ
อาจจะแจ้งนะ
อาถา
แจ้งจังบางนะประมาณโมงเองครับ
ทีกรตา
ครับ ก็ขอให้มีความสุขกันนะครับขอบคุณครับ
ยา ยา ถวายสังฆทานนะครับ ถวาย